ยังอยู่ในเรื่องของเศรษฐกิจค่ะพาคุณผู้ชมไปดูกันที่จังหวัดขอนแก่นค่ะทางศูนย์ประชุม KICE นะคะก็ได้ผนึกกำลังร่วมกับภาคีหลักร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูมิภาคอีสานค่ะสู่สากลพร้อมปักหมุดเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมไม้สู่ตลาด จี เอ็ม เอส ค่ะ ที่โรงแรมแอดลิบจังหวัดขอนแก่นค่ะคุณวิชนนท์วิชัยยุทธผู้อำนวยการศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่นหรือศูนย์ประชุม KICE พร้อมด้วยคุณอารีรัตน์กมลตรีปรีชาชัยผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำนักงานส่งเสริมและการจัดประชุมและนิทรรศการค่ะหรือว่า ทีเซป คุณสง่าสัตนันท์ผู้จัดการโครงการแผนกอำนวยความสะดวกด้านการค้าและการลงทุนสถาบันความร่วมมือเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจลุ่มน้ำโขงได้จัดเสวนาพิเศษค่ะหัวข้อ KICE ผนึกภาคีหลักร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูมิภาคอีสานสู่สากลพร้อมปักหมุดศูนย์กลางอุตสาหกรรมไม้สู่ตลาด จี เอ็ม เอส ค่ะเพื่อยกระดับและเพิ่มศักยภาพของไม้ในภาคอีสานให้มีมาตรฐานระดับสากลอีกทั้งมุ่งพัฒนาไปสู่การเป็นศูนย์กลางค่ะการจัดประชุมและงานแสดงสินค้าแห่งภาคอีสานพร้อมต่อยอดสร้างโอกาสทางธุรกิจสู่ประเทศกลุ่มอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงค่ะประกอบด้วยประเทศไทยพม่าลาวกัมพูชาเวียดนามและจีนค่ะ
การเสวนาพิเศษนี้นะคะ ผู้บริหารทั้งสามท่านค่ะ ก็ได้พูดถึงการเติบโตและการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภาคอีสาน โดยในภาคอีสานมี สาม จังหวัดค่ะ ที่ได้รับการยอมรับเป็นไมซ์ซิตี้นะคะ ประกอบไปด้วยจังหวัดขอนแก่น จังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดอุดรธานีค่ะ ที่มีศักยภาพการขับเคลื่อนอัตลักษณ์การตลาด เชิงพื้นที่และก็ความต้องการของภาคธุรกิจส่งเสริมการจ้างงานคนในพื้นที่ และก็สามารถดึงงานระดับนานาชาติเข้ามาจัดในพื้นที่ได้นะคะ โดยทั้ง สาม จังหวัดค่ะ มีศูนย์ประชุมและแสดงสินค้ารองรับการจัดกิจกรรมไม้ได้ทุกรูปแบบค่ะ อย่างเช่นศูนย์ประชุม KICE ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็มีความพร้อมจัดงานทุกรูปแบบด้วยมาตรฐานสากล มีพื้นที่ขนาดใหญ่ สามารถรองรับผู้เข้าชมได้กว่า สองหมื่น รายค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบพร้อมปักหมุดเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมไม้ เชื่อมสู่กลุ่มประเทศอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะคะ นำความเจริญมาสู่ภูมิภาคผ่านการจัดงานแสดงสินค้า เพราะว่าด้วยตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดขอนแก่นนั้นนะคะ สามารถเชื่อมไปสู่จังหวัดต่างๆได้นะคะ แล้วก็สอดคล้องกับกลุ่มประเทศอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงมากที่สุดค่ะ